หนึ่งสองสาม
เนี่ยคุณผู้ชม เรียกปลาปลาอะไรนะครับพี่ กุสลาดครับเป็นพวกปลาเก๋าใช่ไหม กุสลาดที่นี่ก็มีนะฮะ เอ้ยมันยั่วเยี้ยว่ะ
ข้างข้างข้างหัวมันข้างล่าง
เออมันยั่วเยี้ยว่ะ
เหนียว
ครับได้อยู่ โอ้โหหมึกกระดองตัวเริ่มเลย น่าจะครึ่งโลได้มั้งเนี่ยตัวนั้นเนาะ
เกิน
อืมผมว่าโลแล้วเนี่ย กระดองไฟเนี่ยโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่ามือผมอีกขออนุญาตนะครับ ใหญ่มากครับหมึกกระดอง ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชอสตอรี่นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ สัตหีบนะฮะอยู่แถว แสมสารนะฮะก็วันนี้มาเที่ยวครับเป็นวันหยุดต่อเนื่องครับทริปนี้ก็สามวันสองคืนนะฮะวันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ที่แสมสารนะฮะตอนนี้ แวะทานอาหารอยู่นะ นะครับ ก็เดี๋ยวจองที่พักไว้ที่อ่ารีสอร์ทชื่อสวนรักโฮมสเตย์นะครับ เป็นเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะฮะก็ตอนนี้ ตอนนี้แวะทานข้าวก่อนครับเพราะว่าที่พักเราเข้าได้ประมาณบ่ายสองครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงฮะก็ทานทานข้าวกันสักพักนึงเดี๋ยวก็ เข้าที่พักนะฮะ นี่ก็สั่งอาหารมาสองสามอย่างครับก็นั่งทานกันรอเวลาไปก่อนครับก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักนะฮะ นี่บรรยากาศก็ริมทะเลประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำลงมากเลยครับคุณผู้ชม น่าจะสักประมาณ เย็นๆนะครับกว่าน้ำจะขึ้นนะครับผม เนี่ยตอนนี้น้ำลงน่าจะลงสุดเลยแหละ เนี่ยครับ นะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักแล้วนะที่สุวรรณลักษณ์ สุวรรณลักษณ์โฮมสเตย์นะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นเป็น ท่าเรือนะครับเข้ามาในซอยเล็กๆนะเป็นท่าเรือตรงนี้นะ เนี่ยครับห้องพักที่ผมจองไว้ก็ตรงนี้ นี่นะเป็นโฮมสเตย์ครับ ห้องพักก็จะไม่ใหญ่มากนะครับก็คือ สองคนก็พอได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในฮะ นี่ฮะห้องพักที่เราที่เราจองไว้นะก็ห้องก็ไม่ใหญ่นะครับ นะครับ เตียงนอนก็ ห้าฟุตได้มั้ง ประมาณห้าฟุตนะ ก็มีทีวี มีแอร์ให้ด้วยนะครับก็ห้องถือว่าสะอาดนะครับสะอาดเลย นี่ก็ห้องน้ำเขาก็สวยสวยหรูอยู่ นี่ฮะ ห้องนี้ก็พันห้าร้อยบาท จองไว้หนึ่งคืนครับ แต่ทริปนี้ผมมาสามวันสองคืนคืออีกคืนนึงผมจะไปพักที่พัทยานะ อันนี้ก็เป็นวิว ด้านหลังห้องนะ คือมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงครับก็เนี่ยจะอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นท่าเรือ ติดติดกันเลยนะฮะ ส่วนที่ตกหมึกอ่ะมันจะอยู่อีก เดินออกต้องเดินออกไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ตกกลางคืนตอนกลางคืนเราก็จะไปตกหมึกกัน หรือไม่เย็นๆตอนนี้เราก็ไปตกได้ครับแต่ขอพักก่อนตอนนี้ช่วงนี้อากาศยังร้อนอยู่ เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์ก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะลองมาตกหมึกที่ สะพานปลาเขานะฮะเป็นสะพานท่าเรือเขานะเนี่ยฮะ เดินไปสุดสุดสะพานนะมันจะมีที่ตกหมึกอยู่นะฮะ คือหย่อนข้างๆท่าเรือนี่ก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตรงสุดสะพานเลยนะฮะ พอดีตอนมาเห็นเห็นมีนานาเขาเข้าไปตกปลาอยู่ ก็มีปลาเล็กๆมากินแล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองไปตกหมึกดูว่าไม่รู้มันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มไหลขึ้นแล้ว จากที่ผมมาที่แรกที่ไปแวะทานอาหารที่ร้านนะ ร้านตรงก่อนจะถึง ที่พักนะฮะ ก็มองมาในทะเลก็คือน้ำลงแบบสุดเลยฮะ ตอนนั้นประมาณสิบเอ็ดโมงตอนนี้มันสามโมงกว่าแล้ว ก็น้ำขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวจะลองไปตกหมึกนะจะลองไปเจอเจอดูนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ก็บรรยากาศเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชาวประมงครับเนี่ยฮะจะมีเรือประมงอยู่เต็มเลยนะฮะ นะฮะ ดูจากร่องรอยสภาพ สถานที่แล้วนะฮะที่นี่น่าจะหมึกชุมนะฮะดูนะฮะ เนี่ยรอยดำๆรอยหมึกมันมันพ่นหมึกมาออกมานะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหเต็มเลยฮะ เดี๋ยวกลางคืนผมว่าน่าจะต้องกลางคืนครับกลางคืนเขาจะต้องเปิดไฟให้ครับ แต่กลางคืนนี้น่าจะมีลุ้นนะตอนนี้ผมต้องตกเล่นๆไปก่อนนะฆ่าเวลาไปครับ บรรยากาศก็สวยงามอยู่นะฮะเนี่ย บรรยากาศริมริมทะเลครับหมู่บ้านชาวประมงนะครับที่บางเสร่นะครับผม นี่นะครับนี่อันนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงกว่าสี่โมงแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอเย็นๆนะครับมืดๆนะครับเขาจะเปิดไฟให้นะตรงนี้นะฮะเพราะว่าตอนช่วงมืดน้ำมันก็จะขึ้นเต็มนะฮะ นี่นะครับโอ้โหบรรยากาศสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มาพักผ่อนครับวันหยุดสามวันสองคืนคืนนี้ผมมาอยู่ที่บางเสร่ครับแต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะไปที่พัทยานะฮะ ใช้เหยื่ออะไรครับ อ๋อ ขาดวะ อ๋อแต่มันเข้าเสา จบเลย <laughs> โทษนะครับ มันกินแล้วมันกระชากลงมาเลยไหม
มันเป็นปลาเก๋า
อ๋อเนี่ยพี่เขาโดนปลาปลาเก๋าบอกปลาเก๋านะฮะ เอาขึ้นไม่ได้ฮะติดติดนะฮะ กินแล้วเข้าเสาเลยฮะ โอ้โหเรียบร้อย ขาด เดี๋ยวคุณผู้ชม เรียกปลาปลาอะไรนะครับพี่ กุสลาดครับเป็นพวกปลาเก๋าใช่ไหม อ๋อเนี่ยกุสลาดนะที่นี่ก็มีนะฮะ ปกติมันอยู่น้ำลึกใช่ไหม อ๋อ ปลาเนื้อดีนะเขาบางปลาเนื้อดี เนี่ยครับกุสลาดนะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ ลุงนี้ผมเอาเบ็ดคันใหญ่มาด้วยก็ดี <laughs> เอามาแต่เบ็ดตกหมึก
มานิ่งๆ
อ่าพี่โดนละ
ไปปะ
ไม่รู้ว่ามันนิ่งมันยังไม่กระชากแต่มันมา
โอ้กระดองยังมั้งเนี่ย ถ้าเป็นหมึกหอมมันจะกระชากกระชากใช่ไหม
ไม่ดองก็ขยะ <laughs>
อ่า <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
หน้ากระดอง
นี่ไง
หอม
นี่มาแล้วมาแล้วครับโอ้โห
หอมหรือดอง หอมหรือดองหรือไม่วาย
โวยวาย
สายว่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ยกได้ไหม
อันนี้คือติดพื้นเลยใช่ไหมพี่
ปล่อยมันไหลไป
อ๋อเหรอครับ
หรือแล้วมันก็
หมึก หมึกสายครับโอ้โหคุณผู้ชม มาเฉยเลย แบบนี้ก็มีเหรอ เหรอ หมึกสายหมึกสายโอ้โห
เหยียบตรงล่าง
อุ้ย
นั่นมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
มันจะลงรูไหมเนี่ย
มันวิ่งแล้วนั่น
เอาพี่แป๊บนะพี่ ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย เขาจับไงอ่ะ อุ้ย <laughs> ดูดมือ
พี่เอามาใส่ตะกร้านี้เลยพี่จับแล้ว
เออเอาครับ <laughs> ไหนๆก็จับแล้ว <laughs> เอ้ยมันยั้วเยี้ยว่ะ
ข้างล่างเอาตัดข้างข้างข้างหัวมันข้างล่าง
เออมันยั้วเยี้ยว่ะ
เหนียววะ
แอบได้อยู่
เหนียว
เอ <laughs> อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่พี่ก่อน ตกไปได้ถ่ายของเจ้าบ้านเขาเนี่ย โอ้โหหมึกกระดองตัวเริ่มเลย น่าจะครึ่งโลได้มั้งเนี่ยตัวนี้เนาะ
เกินขึ้นมาหน่อย
อืมผมว่าโลแล้วเนี่ย
ใช่
กระดองไฟเนี่ยโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่ามือผมอีกขออนุญาตนะครับ ใหญ่มากครับหมึกกระดอง โอ้สุดยอดเลย เอาคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะหกโมงกว่าแล้วครับ อาทิตย์จะตกดินแล้วอยู่ที่แสมสารฮะสวนรักโฮมสเตย์นะฮะ นะหมู่บ้านชาวประมงครับผมนี่ครับ นี่บรรยากาศดวงอาทิตย์ตกดินนะฮะ นี่โดนแล้วโดนแล้ว ตัวเล็ก เล็กกว่าโยนี่อันนี้โยหนึ่งจุดแปดนะฮะตัวนี้เดียวเองฮะปล่อยไปแล้วนะ เล็กเกิน ลูกมัน ไป นี่มาเต็มเลยเนี่ย สามสี่ตัวเนี่ย จับตัวตัวไหมเนี่ย มีแต่ลูกหมึกนะมันไม่จับนะ เนี่ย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 ขึ้นมาสิจับสิจับจับ ไม่จับไม่เอาเลย
เกาอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
บ่น
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ออกมาจาก ที่พักสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์แล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ ที่พักที่สองที่เราจองไว้นะที่พัทยานะ แต่ก่อนจะเข้าที่พักเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารที่ บ้านพ่อตาครับ
ครัวพ่อตา
ครัวพ่อตา <laughs> ไม่ใช่บ้านพ่อตา ก็เดี๋ยวไปถึงที่ร้านอาหารแล้วเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปหาหมึกกระดองนะที่ที่ชายหาดพัทยานะฮะหาดจอมเทียนนะครับผม จะไปหาหมึกกระดองเมื่อคืนอ่ะตั้งใจมาที่สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์แล้วแต่ว่าไม่เจอเลยเจอแต่หมึกไซส์เล็กๆได้มาสองสามตัวก็เอาแบ่งให้พี่ๆเขาไป ก็เดี๋ยวคืนนี้ครับมารอดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับหมึกกระดองนะครับ รอชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารชื่อครัวบ้านพ่อตานะครับ ไม่ใช่บ้านพ่อตาผมนะชื่อร้านเขานะครับ ครัวบ้านพ่อตาครับนี่ครับ ร้านก็ไม่ใหญ่ครับร้านเล็กๆแต่ ก็น่าจะอาหารอร่อยนะ นี่มาแล้วครับ กุ้งมังกรเมื่อกี้ที่สั่งไป
อันนี้จะเป็นเลือดกุ้งมังกรนะพี่จะใส่
อ๋อ
สไปซ์ พี่จะเทสไปซ์ลงไปแล้วก็คนคนคนให้มันแตกๆหน่อยครับแต่มันจะเป็นวุ้น
อ๋อ ครับ
เทสไปซ์ลงไปแบบเต็มแก้วเลยเหรอคะ
นะครับผมขออนุญาตนะ
อ่านี้เป็นเลือดของกุ้งมังกรนะเมื่อกี้ที่แทงออกมาแล้วเลือดมันใส่แก้วไว้ฮะ
อ๋ออันนี้คนเหรอ
เขาใส่แก้วไว้นะอันนี้ก็คือผสมกับสไปซ์ให้กินฮะ อ๋อ
อ๋อมันเป็นวุ้นแล้ว
มันวุ้นครับมันเป็นวุ้นแล้ว
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็คือต้องใส่ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นน้ำน้ำอยู่ใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เขาเขาจะรอให้มันแข็งให้มันเป็นวุ้นนะพี่แล้วเราก็ดื่มพร้อมสไปซ์
อ๋อ ก็คือดื่มอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ลองดูครับ
อ่านี่เป็นเลือดเลือดกุ้งมังกรนะนี่ครั้งแรกเลยนะไม่เคยกินเลย
อย่างเงี้ยนะแล้วก็ดื่มเลยอะนะ
เอาดิเอา
ให้หนูเหรอ
เอาดิ <laughs> ห้ามอ้วกนะเว้ย <laughs>
ถ้ามันดื่มไม่ได้ปุ๊บมันทำเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
เป็นไง
ต้องลองพี่
เค็มๆ ปลาแรมปลาแรม
เค็ม
มันเค็มๆอ่ะเหมือนเลือดแหละ เป็นไง
ๆอืม เค็มเค็มกรุบกรุบ
เหมือนเลือด คล้ายๆเลือดเลือด เลือดพวกเลือดเขาเรียกอะไรเลือดหมูเหรอ แต่มันเค็มกว่า เออแต่กินกับสไปซ์แล้วมันก็พอได้อยู่
เออมันก็เค็มๆมาแหละ อืม
<laughs> นึกไม่ออกว่า
อืม ถ้าคือถ้าไม่มีสไปซ์ก็คือกินไม่ได้เลยบอกเลย
อืม พอก่อนไหม
อ่าซาชิมิกุ้งมังกร
ใหญ่มาก
ครั้งแรกในชีวิต
เอาแล้วนะ
เอา
กุ้งวาซาบิก่อน
งับ
อื้อหือ มันมากเลย
เหรอ ซีฟู้ดดีกว่า
เดี๋ยว ไม่รอเลยอ่ะไม่รอกล้องเลยอ่ะ
ชิ้นมันใหญ่ไง วาซาบิมั้ง
โอเค วาซาบิแซ่บมากนะจะบอกให้
อื้อหือ สำลักเลย
อันไหนอร่อยกว่ากันวาซาบิกับซีฟู้ด
ไม่รู้ว่า คนละอย่าง มันคนละอย่าง ผสมแม่งเลย แต่ซีฟู้ดมันก็กินง่ายไง
หนึบดีอ่ะ ชอบ
เป็นเมนู หมึก หมึกผัดน้ำดำ นะ ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม มากกินได้ทั้งตัว
กินได้ทั้งตัวเลยเหรอ่ะ
ตรงเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยกินยังไงอ่ะ อยู่ข้างในอ่ะ
ซูมมา
ครัวบ้านพ่อตานะฮะอาหารก็ถูกปากนะฮะอร่อยดีนะฮะเป็นอาหารทะเลนะฮะ มีซาชิมิด้วยด้วยนะฮะ มีเมนูซาชิมิให้ด้วยนะฮะก็เมื่อกี้ผมก็สั่งกุ้งมังกรเป็นหนึ่งตัวครับราคาก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากครับอาหารที่นี่ก็อร่อยถูกปากดีฮะไม่แพงอยู่ในซอยเล็กๆนะฮะ ก็ต้องปักหมุด จี พี เอส มานะฮะ นี่ฮะร้านก็จะเล็กๆประมาณนี้ฮะก็มีโต๊ะไม่ร้านไม่กว้างมากนะฮะก็ประมาณ สิบกว่าโต๊ะ แต่ว่าแขก มาทานกัน ไม่ขาดสายนะฮะร้านโต๊ะผมมาได้แป๊บเดียวเองโต๊ะเต็มละ มีคนแวะเวียนมาทานเรื่อยๆครับเพราะว่าแสดงว่าอาหารร้านนี้อร่อยจริงนะฮะแต่เท่าที่ผมลองชิมแล้วก็คืออร่อยจริงฮะ ลองแวะเวียนมาชิมกันได้ฮะ ร้านครัวบ้านพ่อตานะครับ มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ โรงแรมที่จองไว้นะครับที่พักคืนนี้นะครับที่ Natural Park อยู่โซนหาดจอมเทียนนะครับแต่ตอนนี้ยังเข้าเช็คอินไม่ได้ครับ ยังเข้าห้องพักไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะยังไม่ถึงกำหนดนะฮะ เดี๋ยวก็ไปเดินเล่นที่ชายหาดก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับมาครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวชายหาดครับผมโอ้ตอนนี้ลมโชย เย็นสบายมากเลยครับ หาดจอมเทียนนะครับ อ่าวิวบรรยากาศหาดจอมเทียนนะครับผม โอ้โหไม่ได้มาทะเลหาดจอมเทียนนานมากครับ เป็นสิบปีมั้ง นี่นะครับโอ้โห ก็มีเต็นท์มีเก้าอี้ให้นั่งเหมือนกับชายหาดบางแสนเลยนะ แต่ก็ไม่ได้แออัดไม่ได้แออัดเหมือนชายหาดบางแสนนะครับ ก็มีอยู่ ตลอดตลอดแนวแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ชายหาดก็ค่อนข้างกว้างเลยครับโอ้โหไม่ได้มานานเลยเนี่ยหาดจอมเทียนเนี่ย นี่นะครับโอ้โห วิวสวยทะเลก็สวยครับ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยวกลางคืนกลางคืนเนี่ยผมจะออกมาตกหมึกแถวๆนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะมีตัวนะครับ คิดไว้ก่อนแหละคิดว่าน่าจะมีตัวไว้ก่อนแหละ เมื่อคืนก็คิดว่าน่าจะมีตัวไม่ได้สักตัว อ่านี่ครับ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่ครับ เอามาเดินเล่นฆ่าเวลาครับเพราะว่ายังเข้าที่พักไม่ได้ครับผม อ่าบรรยากาศสวยงามครับ นี่นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงที่พักแล้วนะฮะที่ที่จองไว้นะฮะ ที่ Natural Park หาดจอมเทียนนะครับนี่ครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นประมาณนี้นะฮะ สมชื่อนะฮะ Natural Park นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปชม บรรยากาศในห้องนะฮะ ห้องพักสองคนครับ อ่านี่ฮะ สองคนครับก็กว้างอยู่นะครับมีสองเตียงครับ สองเตียง ห้องนี้ ที่จองไว้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เทียบกับเมื่อคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่แตกต่างกันลิบลับนะครับ ห้องนี้ก็มีให้ครบนะฮะตู้เย็นเล็กๆหนึ่งตู้นะครับทีวีแอร์ มีครบครับมีตู้เสื้อผ้าอะไรก็ตามสเปคโรงแรมนะฮะ ห้องน้ำก็โอเคฮะ เรียบร้อยดีอยู่ครับผม แต่กว่าจะได้เข้ามาพักก็ประมาณบ่ายบ่ายสามโมงกว่าๆนะเพราะว่า พนักงานทำความสะอาดไม่ทันครับช่วงนี้ก็โควิดเริ่มจะ เริ่มจะปลดล็อกนะฮะ ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะครับแต่พนักงานเขาไม่พอฮะก็ต้องใช้เวลาหน่อยฮะรอหน่อย โอเคครับไม่ว่ากัน พันแปดร้อยบาทครับได้วิวแบบนี้ฮะ โอ้ของกินเยอะแยะเลยครับสตรีทฟู้ดจอมเทียน อ่าตอนนี้ออกมาหาเสบียงนะฮะ เดี๋ยวกลับเข้าไปนั่งกินที่ห้องพักครับผม ก็มีตลาดนัดยามเย็นให้เราหากับข้าวกินอย่างนี้ก็ดีหน่อยฮะ ไม่ต้องไปกินของแพงนี่มีแซลมอนมีแซลมอนให้ด้วย ซาชิมิ อันนี้คือเขาย้ายมาจากตรงนู้นใช่ไหมครับอ๋อ เนี่ยก็คือว่าเปิดทุกวันใช่ไหมครับ ทุกวัน อ๋อครับ อ่าสตรีทฟู้ดนะครับย้ายมาจากชายหาดนะครับมาตั้งตรงนี้ ยำหอยนางรมนะครับผม ของร้านนี้ขายดีครับคนเยอะครับ อันนี้มาลองหมึกช็อตนะหมึกช็อต ขอลองสักช็อตหนึ่ง หมึกช็อตครับ ช็อตเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วมือ
ช็อตละร้อยอันนี้คือยังไงต้องหยิบขึ้นมาก่อนใช่ไหม ครั้งแรกเลย
อย่าให้มันหลุดมือนะ ไม่ได้ จับไม่ได้แน่ ให้แม่ค้าป้อนไป
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสาม เอาเธอไม่กัดหัวเหรอ เธอเอาทั้งคำเลยเหรอ <laughs> กระดกเข้าไป กระดกเข้าไป <laughs> เป็นไง
แมงกะพรุนลุยไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถ เอาอาหารนำอาหารที่เราซื้อมานั่งกินตรงนี้ได้นะครับ มีเบียร์บริการครับ นี่ครับเป็นเบียร์สด บริการด้วยนะฮะ ก็ซื้อเสร็จแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลยครับแต่ตรงนี้อันนี้ผมจะเอาไปกินที่ห้องครับที่พัก สตรีทฟู้ด ชายหาดจอมเทียนนะครับย้ายมาย้ายมาจากชายหาดแล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเรื่องของการจัดระเบียบนะครับก็เลย จากชายหาดแล้วมันก็คงจะมีเรื่องของขยะเรื่องของความไม่สะดวกในการสัญจรนะ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชายหาด พัทยานะฮะเป็นหาดหาดดงตาลนะครับ ก็เลยจากที่พักมาก็ไกลพอสมควรเพราะว่า ตรงที่ หน้าโรงแรมที่ผมพักอยู่คือว่ามันมันตกไม่ได้นะฮะชายหาดมันค่อนข้างลึกฮะ ค่อนข้างไกลฮะแล้วทีนี้แสงไฟมันส่องไม่ถึงฮะก็เลยพอดีสอบถามพี่ๆนะนะที่อ่าอยู่แถวๆนี้นะเขาบอกว่าให้แนะนำเขาแนะนำมาให้ให้มาหาดนี้นะฮะผมก็เลยลองมาดูนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะเจอหมึกกระดองอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็มีไฟส่องสว่างดีอยู่นะครับแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างลมจะลมจะค่อนข้างแรงหน่อยนะฮะ ไม่รู้ว่าดึกๆลมมันจะเงียบหรือเปล่านะครับก็ลองดูครับ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ วัดดวงเอา ขอให้เจอแล้วกันครับโอเคครับ โดนแล้วครับคุณผู้ชมโดนแล้วครับ ชมโดนแล้วครับ โดนแล้วครับตัวแรกครับโอ้ยมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับคุณผู้ชม นะฮะไม่รู้มืออะไรนะฮะ โอ้ยหมึกหอมครับผม หมึกหอมนะฮะ ตัวแรกครับผมโอ้ไซส์ก็กำลังดีครับผัดกะเพราได้อยู่ อ่ามาถึงแล้วครับผม ตีใบไม้แรกเลยฮะสีเขียวเพิ่งเปลี่ยนสีไปเมื่อกี้เองนะ โดนเลยครับ อ่านี่ครับ บรรยากาศอาหารยามเช้าของเราวันนี้นะครับ มีฟอง
สองฟองแบบไม่สุก
เออ
แล้วหนูก็เอาซูชิอีก อร่อย
ครับตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเช็คเอาท์กลับแล้ว ก็ทริปนี้สามวันสองคืนนะมาเที่ยวตกหมึกนะฮะ เมื่อคืนก็จะไปตกหมึกกระดองก็ได้มาแค่หมึกกล้วยเอ้ยหมึกหอมมาตัวหนึ่งฮะตัวไม่ใหญ่ครับ ก็ทริปนี้ก็ ก็ถือว่าไม่แห้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาแก้ตัวใหม่ ก็ ถ้ายังไงคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยครับ อาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ครับโอเคครับสวัสดีครับ